กาซ่า เอ็น 19-55 ปุ๋ยฟื้นต้น เร่งแตกใบอ่อน ช่วยบำรุงผล กาซ่า เอ็น 19-55 ปุ๋ยเกล็ดคุณภาพสูง อัดแน่นด้วยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม ในรูปคีเลต 100% นำเข้าจากประเทศเยอรมนี โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี DMPP ที่ช่วยลดการสูญเสียไนโตรเจน ในรูปไนเตรต ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ เม็ดปุ๋ยทรงราสเบอร์รี่ น้ำแทรกซึมง่าย ละลายเร็ว ไม่เหลือตะกอน สามารถใช้พ่นทางใบ และใช้ได้ดีกับการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำ ใช้ผสมกับสารตัวอื่นๆ และฉีดพ่นด้วยโดรนได้ กาซ่า เอ็น 19-55 ใช้ได้ทั้งในไม้ผล ข้าว และผักทุกชนิด ในไม้ผลใช้อัตรา 300 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร ช่วงฟื้นฟูต้นหลังการเก็บเกี่ยว และช่วงผลอ่อน ช่วยให้ต้นสมบูรณ์ไว แตกใบอ่อนดี บำรุงผล ในข้าวใช้อัตรา 30 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นช่วงแตกกอ ช่วยให้ข้าวแตกกอดี กอใหญ่ ต้นสมบูรณ์ ในผักใบและผักผล ใช้อัตรา 30 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ช่วยเร่งต้น เร่งการเจริญเติบโต กาซ่า เอ็น 19-55 ปุ๋ยเกล็ดน้องใหม่ สูตรโดนใจเกษตรกร ฟื้นต้น เร่งแตกใบอ่อน ช่วยบำรุงผล